ศนิยมซ้ำเนาะ ทศนิยมซ้ำนะคะ ที่รักขาจำได้ไหมคะว่า อ่า เลข หลังจุด อ่า ลบเลข ไม่ซ้ำ อ่า หารด้วยอะไรนะ ซ้ำเก้านะคะ ซ้ำใส่เลขเก้า ไม่ซ้ำใส่เลขศูนย์นะคะ ตัวอย่างแรกเลย เช่นนะคะ ศูนย์จุดหก ซ้ำนะคะ เลขหลังจุดของเราคือเลขหกค่ะ ลบเลขไม่ซ้ำไม่มีค่ะ หารด้วยซ้ำหนึ่งตัวก็คือเก้าหนึ่งตัวก็จะเป็นหกส่วนเก้า ตัดทอนก็จะเป็นเศษสองส่วนสามใช่ไหมคะ เอาอีกนะคะ หนึ่งจุดสาม ซ้ำนะคะ หนึ่ง อ่า เลขหลังจุดคือเลขสาม ลบเลขไม่ซ้ำไม่มีค่ะ ซ้ำหนึ่งตัวก็คือเก้า หรือเราจะตอบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามได้ เพราะว่าสามหนึ่งเป็นสาม สามสามเป็นเก้าค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ คืนมาห่อเนาะลูกเนาะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้เตรียมอัดอะไรก่อนเลย ครูเพิ่งอัดตอนนี้สดๆเลยนะคะ อ่า ศูนย์จุดสี่เจ็ดสี่เจ็ด ซ้ำนะคะ เลขหลังจุดคือ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปเลขซ้ำ ซ้ำมีกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง ฉะนั้นก็จะเป็น เก้า เก้า นะคะ ตัดทอนไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดค่ะ อ่า ตัวอย่างต่อไปค่ะ สองจุดแปดหนึ่งแปดหนึ่ง ซ้ำนะคะ ก็จะเป็น สอง เลขหลังจุดค่ะ หนึ่ง แปด ลบเลขไม่ซ้ำไม่มีค่ะ ซ้ำสองตัวคือ เก้า เก้า นะคะ ทีเนี้ย อ่ะ ตัดทอนได้ไหม ตัดทอนได้ไหม ตัดได้หรือเปล่า อันนี้ก็คืออะไรคะ เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด เก้า หนึ่ง เป็น เก้า เก้า หนึ่ง เป็น เก้า ก็จะตอบ สอง เศษ เก้า ส่วน สิบเอ็ด ได้ค่ะ อ่ะ กรณีที่ซ้ำสามตัวล่ะคะ คุณครูขามีไหมคะ มีค่ะ ที่ราคาดูค่ะ ซ้ำสามตัว เลขหลังจุดนะคะ ลบเลขไม่ซ้ำไม่มีค่ะ เก้า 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 ซ้ำสามตัวนะคะ ทีนี้เราก็ตัดทอนค่ะ ก็จะได้เป็น สามสิบห้า ส่วน สามร้อยสามสิบสาม นะคะ ต่อไปค่ะ อ่า กรณีนี้บ้าง ศูนย์จุดเจ็ดสอง สอง ซ้ำนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ เลขหลังจุดค่ะ ก็คือ เจ็ดสิบสอง ลบเลขไม่ซ้ำก็คือ เจ็ด ค่ะ หารด้วยซ้ำหนึ่งตัวไม่ซ้ำหนึ่งตัวก็จะเป็น ศูนย์ เก้า นะคะ เป็น เก้า ศูนย์ ขออภัยค่ะ โอเค ต่อไปมันก็จะลบกันเหลืออะไรคะ หกสิบห้า ส่วน เก้าสิบ นะคะ แล้วก็เอาตัดค่ะ เอาเลขห้าตัดได้เลยนะคะ ตอบ สิบสาม เศษ สิบสาม ส่วน สิบแปด นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ขออีกสักข้อนะคะ เก้าจุดหนึ่ง ห้า ห้า ซ้ำนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ทำไงคะ เก้า อ่ะ หนึ่ง ห้า ลบเลขไม่ซ้ำหนึ่งตัวค่ะ ก็เป็นซ้ำหนึ่งตัวไม่ซ้ำหนึ่งตัวก็จะเป็น เก้า ศูนย์นะคะ ฉะนั้นข้อนี้เศษ เอ้ย เป็น เก้า เศษ สิบสี่ ส่วน เก้าสิบ นะคะ ตัดได้ไหม ตัดได้ตัดนะคะ ก็เอา เจ็ด ตัดได้ ก็จะเป็น เก้า เศษ เจ็ด ส่วน ห้าสิบสี่ นะคะ ต่อไปค่ะ ขออีกสักหนึ่งตัวนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์สาม ซ้ำนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ลูกจะทำยังไงคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุด ไม่ใช่ค่ะ เป็น เจ็ดศูนย์สาม ลบ เจ็ด เก้าเก้าศูนย์ นะคะ ลบกันเหลือ หก เก้าหก เก้าเก้าศูนย์ ตัดทอนได้อีกค่ะ ไปตัดเอาเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูกำลังคิดอยู่ว่าครูจะติวเรื่องอะไรต่อ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะคะ ติดตามชมได้นะคะ สวัสดีครับ